โรงเรียนบ้านนาแก ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2465 นับรวมถึงปีการศึกษา 2567 เป็นเวลา 102 ปี ปัจจุบันบริหารงานโดย นายกิติพงษ์ เทวดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแก โรงเรียนบ้านนาแก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 145 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 17 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาแก มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เป็นโรงเรียนเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลังศิษย์มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยครูมืออาชีพ อัตลักษณ์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีขาว
ในระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านนาแก ได้มีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมทางการศึกษาตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ และยังเป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านที่ดี นอกจากนี้ นักเรียนยังมีพัฒนาการทางด้านภาษาและทักษะทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่เหมาะสมกับวัย มีการปูพื้นฐานทักษะทางภาษาแบบองค์รวม ทั้งทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภาษาไทยวันละคำที่หน้าเสาธงในตอนเช้าของทุกวัน มีการส่งเสริมทักษะการอ่านออกเสียง อ่านจับใจความสำคัญ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง และมีการบันทึกรักการอ่านในแต่ละระดับชั้น มีการพัฒนาทักษะการเขียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านนอกห้องเรียน มีการจัดกิจกรรมการแข่งขันเขียนเรียงความ คำขวัญ แต่งกลอน และคัดลายมือ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ และได้นำนักเรียนไปแข่งขันทักษะทางภาษาไทย ในวันภาษาไทยแห่งชาติ ในทุกระดับชั้น ได้รับรางวัลอย่างมากมาย ในระดับกลุ่มพัฒนาการศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ได้ส่งเสริมนักเรียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ โดยมีครูวิชาการ และครูประจำชั้นรับผิดชอบโครงการวัดแวว ความสามารถพิเศษ ทำการวัดแวว 100% ส่งเสริมกิจกรรม เช่น การประชันความเป็นเลิศ ตามพหุปัญญา ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา เมืองทรายขาวผาบิ้ง ไปแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 2 และส่งเสริมความสามารถในด้านทักษะการกีฬา การแข่งขันเดาะตะกร้อ ด้านภาษา โรงเรียนยังได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ และในทุกๆปีจะร่วมแข่งขัน AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และโรงเรียนเลยอนุกูล ได้มีการวางแผนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำแผนเผชิญเหตุ หนี ซ่อน สู้ ได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรเมืองวังสะพุง มาจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีการจัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย โดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด และประสานชุมชน ฝ่ายปกครอง ในการดูแลรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน และยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้าน 100% ทุกภาคเรียน ผลจากการเยี่ยมบ้านทำให้นักเรียนได้ทุนยากจน 90% จุดเน้นที่ 5 การปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย โรงเรียนบ้านนาแก ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น พร้อมทั้งมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ผลิตสื่อนวัตกรรม ตลอดจนใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ผู้เรียนสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียน เชื่อมโยงความรู้ประสบการณ์เดิมกับการเรียนรู้ใหม่ สามารถสร้างองค์ความรู้เอง มีการพัฒนาทักษะ และมีการปรับปรุงพัฒนาด้วยวิธีการที่หลากหลาย และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือเป็นพื้นฐานในการศึกษาระดับชั้นที่สูงขึ้นไป จุดเน้นที่ 6 Learn to Earn ในส่วนนี้โรงเรียนได้ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน โดยจัดให้มีโครงการส่งเสริมอาชีพในโรงเรียน จัดให้มีหลักสูตรท้องถิ่นที่เน้นทักษะอาชีพ โดยให้อยู่ในวิชาการงานอาชีพ เช่น การปลูกผักสวนครัวอย่างยั่งยืน การเลี้ยงปลาน้ำจืด อาหารจานเดียว ส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะในการประกอบอาชีพ เกิดทักษะในการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และสามารถนำทักษะที่ได้ไปประกอบอาชีพ และก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน ได้มีการคัดกรองเด็กพิเศษที่มีความบกพร่องในด้านต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศในการจัดการศึกษา โดยจัดทำเป็นแผนการเรียนรู้รายบุคคล IEP เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ตามศักยภาพ เป็นรายบุคคล โดยมีครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนเด็กพิเศษโดยเฉพาะ ทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษา เข้าใช้งานในคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสมของแต่ละระดับชั้น ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากร มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถสร้างสื่อการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล AI ส่งเสริมการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ด้านภาษาอังกฤษ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น ทางโรงเรียนบ้านนาแกได้จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกด้าน โดยการออกเยี่ยมบ้าน ติดตาม ปรึกษาผู้ปกครอง เพื่อป้องกันนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่จะออกกลางคัน ตามประเภทความเสี่ยง เช่น นักเรียนที่มาสาย นักเรียนที่ขาดโรงเรียนบ่อย ในด้านงานวิชาการ ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น โดยมีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านนาแก ได้พัฒนาระบบเครือข่ายและข้อมูลสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน มีการปรับปรุงอาคารสถานที่และแหล่งการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายเงิน เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับระเบียบการเงินและพัสดุ ด้านงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังให้เป็นไปตามวิชาเอก และความถนัดของบุคลากร ในการพิจารณารับย้ายให้เป็นไปตามความต้องการของสถานศึกษา
ทางโรงเรียนบ้านนาแก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการนิเทศติดตามประเมินผลการศึกษาอย่างสูงยิ่ง